ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงการคาดการณ์และยืนยันนักเตะแพ็คใหม่นะครับที่ อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับก็จะมีข้อมูลข่าวสารยังไงกันบ้างมีนักเตะรูปแบบไหนกันบ้างรวมในการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือเป็นการคาดการณ์และยืนยันนักเตะแพ็คใหม่นะครับก็เรามาไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามีแพ็คไหนที่หมดอายุกันบ้างแล้วก็มีแพ็คไหนที่ยังอยู่กับเรากันบ้างนะครับ เริ่มที่แพ็คของ Epic กันก่อนเลยกันนะครับสำหรับ Epic แพ็คแรกคือแพ็คที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามานะครับเป็นแพ็คของ FC Barcelona ทุกคนก็สำหรับแพ็คนี้นะครับจะหมดอายุที่ก็คือวันจันทร์หน้าเลยนะครับก็อยู่กับเรายาวๆอีก 4-5 วันเลยด้วยกันนะครับ ส่วนแพ็คที่จะหมดอายุก็คือแพ็คนี้ทุกคน เป็นแพ็คของ Showtime AFC Champions League นะครับ ก็นำทัพโดยคริสเตียโนโรนัลโดนะครับคาริดูคูลิบารีและก็เอ็นโกโลกองเต้นะครับซึ่งจะหมดอายุไปวันพฤหัสนี้นะครับเช่นเดียวกันกับเนี่ยทุกคน Epic ของ Japan นะครับวันนี้ก็หมดอายุเช่นกันสำหรับวันพฤหัสหลังการอัปเดตนี้นะครับ และสำหรับตำนานแพ็คใหม่นะครับวันนี้ก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นคิวของตำนานรูปแบบไหนนะครับอาจจะมีการวนแพ็คหรือเปล่าคนหรือว่าจะมีพวกทีมชาติเข้ามานะครับหรืออาจจะเป็น big time ของลิโอเนลเมสซี่หรือว่า big time ของอองตวนกริสมันอันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับ ก็ทุกคนอยากได้แพ็คไหนกันบ้างรอแพ็คไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และต่อมาคือในส่วนของ Player of the Week นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับเป็นแพ็คของ นักเตะวนแพ็คของ Player of the Week กันทุกคนหรือว่าแพ็คของ UEFA Champions League นะครับซึ่งมีมาทั้งหมด 33 ตัวเลยด้วยกันนะครับวันนี้ก็หมดอายุเช่นกันสำหรับวันพฤหัสนี้นะครับ และนี่คือหน้าตาของการคาดการณ์คร่าวๆจาก PES Legend AA นะครับซึ่งให้การคาดการณ์เป็นนักเตะของทีมชาตินั่นเองนะครับ ก็ให้การคาดการณ์มาทั้งหมด11คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยลูก้าโมดริชครับทุกคนจารุจิตดอนนารูมาเวอร์จิลฟานไดครับทุกคนมิเลโควิชซาวิดนะครับ โรมิลูลูกากัวทุกคนลามินยามาลนะครับผมแล้วก็เมียเคลดิมาเรียครับทุกคน เพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายตามนี้เลยนะครับนี่คือการคาดการณ์คร่าวๆของ PES Legend AA นะครับ และแพ็คต่อมาที่หมดอายุไปก็คือแพ็คของ POTS ครับทุกคนหรือว่า Player of the Season ของ Liga BBVA MX นะครับ รวมไปถึงลีก Selection ต่างๆนะครับว่าจะเป็นอังกฤษลีกครับทุกคนสเปนลีกนะครับรวมไปถึงอิตาเลียนลีกนะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับ และอีกหนึ่งรูปแบบที่หมดอายุไปคือแพ็คที่มีมาให้แลกฟรีด้วยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract นะครับไม่ว่าจะเป็น POTM ของ J League ทุกคน POTM หรือ Player of the Month ของ Super League นะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วที่เรียบร้อยนะครับเช่นเดียวกันกับเนี่ยทุกคน แพ็คของ Speedster คนที่มีมาให้แลกฟรีด้วยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract นะครับวันนี้ก็หมดอายุเช่นกันสำหรับวันพฤหัสนี้นะครับ และนี่คือหน้าตาของการคาดการณ์คร่าวๆจาก Best Legend AA นะครับซึ่งให้การคาดการณ์ก็คือเป็นแพ็คของ End Season MVP นะครับ ก็ให้การคาดการณ์มาทั้งหมด 11 คนตามนี้เลยนะครับนำทัพโดยวินิ JR ครับทุกคนแฮร์รี่เคนนะครับ มาควินยอตดีบาร่าทุกคนฟิลโฟเดนอูไนซีมอนนะครับกราเบียลมากันเยสอเล็กไบนาทุกคนดิลอเรนโซนะครับโคพาเมอร์แล้วก็มีนักเตะเพิ่มเติมหนึ่งคนนะครับย้ำนะครับว่าเป็นเพียงแค่การคาดการณ์คร่าวๆเท่านั้นนะครับ และก็ในส่วนของ club pack ต่างๆคนหรือว่าแพ็ค full team ต่างๆนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับก็คืออันนี้เลยทุกคนสำหรับ box set ของ PES 2020 2 Back อันนี้นะครับก็สิ้นสุดแล้วที่เรียบร้อยสำหรับวันพฤหัสนี้นะครับ และก็ในส่วนของโค้ดก็คือเหลือเวลาอีกประมาณ 20 กว่าวันนะครับผมวันนี้ก็ใครที่ยังไม่ได้จัดนะครับก็สามารถเก็บทองรอจัดกันได้เลยนะครับสำหรับเป๊ปกวาร์ดิโอลาและก็ชาบีอลอนโซนะครับ และก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมทุกสัปดาห์ทุกวันพฤหัสอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ใครที่ยังไม่ได้เคลียร์ก็รีบไปเคลียร์กันได้เลยนะครับสำหรับการแจกฟรีเพื่อไอเทมต่างๆแล้วก็การแจกทองฟรีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ